สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel ครับผม กับความสุขปลูกได้ by แอมเวย์ ครับผมวันนี้มาพบกันนะครับในสัปดาห์ที่เก้านะครับ ของการฟื้นฟูทุเรียนครับผม วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ให้กับทุเรียน หมอนทองนะครับ เป็นทุเรียนหลังบ้านนะครับ สำหรับ ผลจากการ ที่มีการฉีดพ่นปุ๋ยทางดินนะครับ เป็นซอยพัดนะครับไปแล้วนะครับ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ธาตุอาหาร รองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหล็กนะครับ โบรอนนะครับ แคลเซียมนะครับ แล้วก็สังกะสีนะครับ ที่ละลายน้ำได้นะครับ ลงไปในดินนะครับ รวมถึงการเติมจุลินทรีย์นะครับ ที่จำเป็นนะครับ ในการ ดึงนะครับ เอาแร่ธาตุอาหารนะครับ ไปใช้ในการสร้าง ใบนะครับ แล้วก็สร้างส่วนต่างๆของทุเรียนนะครับ ไปแล้ววันนี้ นะครับ เดือนพฤศจิกายน ขออภัยครับ เดือนตุลาคมนะครับ เป็นปลายเดือนแล้วนะครับ ทุเรียนก็เริ่มมีการสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการ นะครับ ออกดอกนะครับ ติดผล เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงอยากจะมานะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ของ นิวทริแพนจาก แอมเวย์ ทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมได้เตรียมอุปกรณ์นะครับ รวมถึง ปุ๋ยทางใบนะครับ ครบทุกสูตรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับ รวมถึงการ เปิดตาดอกนะครับ ให้กับทุเรียนด้วยนะครับอ่าเรามาดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะครับ เรียนให้ทราบแบบนี้นะครับ อินทผลัมขออภัยครับ ทุเรียนนั้น นะครับ เรา จำเป็นต้องมีการ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ รวมถึงให้อาหารทางดินด้วยนะครับ เพราะว่าพืช นะครับ กินอาหารนะครับ จาก ทุกส่วนนะครับของลำต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลำต้นใบนะครับ ราก นะครับ พืชสามารถที่จะดึงแร่ธาตุอาหารไปใช้ได้นะครับ วันนี้ อยากจะแนะนำตัวแรกเลยนะครับ เป็นธาตุอาหารหลักก็คือ เอ็น พี เค นะครับผม เป็น นิวทริแพน เอ็น พี เค สูตร สี่สิบแปด สิบแปด ครับ ปุ๋ย นิวทริแพน ตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ จะทำการฉีดพ่นทางใบนะครับผม โดย เพื่อเป็นการนะครับเร่ง นะครับในส่วนของการติดดอกติดผลนะครับผม อันนี้เป็นธาตุอาหารหลักเลยนะครับ สูตร เอ็น พี เค ครับ นะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัว Nutriplant เอ จี ครับผม Nutriplant เอ จี ตรงนี้เป็นธาตุอาหารรองนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรน้ำเช่นกันนะครับ สำหรับ ธาตุอาหารรองมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีกำมะถันนะครับ แล้วก็อาหารเสริมมีเหล็ก สังกะสีโบรอนนะครับ โมลิบดีนัมทองแดง รวมถึง แมงกานีสด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณนะครับ แล้วก็คุณภาพ ให้กับผลผลิตนะครับ ทำให้ลำต้นของทุเรียนนะครับ แข็งแรงนะครับผม ตัวต่อไปครับเป็น แคลเซียมโบรอนนะครับผม แคลเซียมโบรอน ตัวนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันครับ เป็นการทำให้ รสชาตินะครับของทุเรียนนะครับ มีรสชาติดีนะครับ ดก นะครับ ติดผล นะครับ อย่าง เต็มที่เลยนะครับผม นะ ทำให้มีผลดกนะครับ เป็นการเปิดตาดอกด้วยนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เช่นกันครับสำหรับแคลเซียมโบรอน ครับผม ก็จะมีแคลเซียมนะครับ แล้วก็โบรอนนะครับ ตัวต่อไปครับ เป็น Nutriplant Zinc Plus นะครับ Nutriplant Zinc Plus ตัวนี้นะครับจะเป็นการช่วยเพิ่มนะครับ ความต้านทานหรือภูมิต้านทานนะครับ ให้กับทุเรียนในช่วงหน้าหนาว เรียกว่า ทุเรียนไม่มีการนอกหนาวนะครับผม ถ้าเราฉีดพ่นตัว ซิงค์นะครับ หรือสังกะสีเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็ มาตัวสุดท้ายครับ ผมจะฉีดพ่นตัว นิวทริแพนไนโตรเจนนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการขยายขนาดของใบนะครับผม ขนาดของใบทำให้ใบเนี่ย มีสีเขียวเข้ม นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการสังเคราะห์แสง นะครับทำให้ทุเรียน สามารถสร้างอาหารแล้วก็สะสมอาหารได้เต็มที่เลยนะครับ ในช่วงที่มีการติดออกออกผลนะครับ โดย ไนโตรเจนนะครับ ผมจะใช้ในปริมาณที่ลดลงนะครับ ผม ลดลง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นการบล็อกใบนะครับไปในตัวด้วยนะครับ บล็อกใบทำให้ทุเรียนนะครับ มีการสะสมอาหารไปบริเวณ กิ่งนะครับของทุเรียนนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมนะครับ วิธีการ ผสม ปุ๋ยนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็ เราจะใส่ตัว แอปซ่าก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับปุ๋ยทางใบนะครับผมทำให้ทุเรียนสามารถที่จะดูดซึม ปุ๋ยนะครับ ที่เราฉีดพ่นไปทางใบเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ดีนะครับผม เอาไปใช้ได้ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมเองก็จะ ฉีดพ่นนะครับ ตัว สาร จะเป็นสารกำจัด หนอน นะครับ แล้วก็ เชื้อรานะครับ ที่จะมารบกวน ทุเรียนด้วยนะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของบิวเมทามิกนะครับผม พวก โดยเฉพาะเพลี้ยนะครับต่างๆ แล้วก็เชื้อรา นะครับที่จะมารบกวนนะครับ ทุเรียนผมจะผสมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับเรามาชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรา เราก็ กระปุกนี้ยังเหลือเยอะอยู่ ใส่ ตัวแอปซ่านะครับ เราเตรียมน้ำนะครับ ให้พร้อมก่อน ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตอนนี้เราใช้เพียงแค่ เจ็ดถึงแปด ซีซีนะครับ ประมาณครึ่งฝานะครับครึ่งฝา ต่อไปนะครับก็จะเป็น ธาตุ อาหารหลักนะครับ เอ็น พี เค นะครับ สูตร สี่สิบแปด สิบแปด ครับผมเปิดตาดอกครับ เราจะต้องเขย่า นะครับขวดทุกครั้งนะครับ เพื่อเร่งปฏิกิริยานะครับ ทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตอนนี้เราอัตราส่วนนะครับ เราใช้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ตีไว้หนึ่งฝาเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับ หนึ่งฝานะครับ ต่อไปครับ เราจะทำให้ใบของเขาเนี่ยมีสีเขียวนะครับ เพื่อเพิ่มคลอโรฟิลหรือคลอโรพลาสนะครับ โครงสร้างของใบแข็งแรงนะครับผม สร้างอาหารได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเพียงแค่ ประมาณครึ่งฝาพอนะครับ ตัวที่สามนะครับ เราจะใส่ซิงค์พลัสนะครับ สำหรับซิงค์ตัวสังกะสีเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าพืช ต้องการในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับ แต่ก็ขาดไม่ได้นะครับ ประมาณครึ่งฝานะครับ ต่อไปจะเป็นแคลเซียมบอรอนครับผม แคลเซียมบอรอน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดตาดอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากนะครับ ทำให้ ดอกแล้วก็ผลนะครับ อืม ไม่มีการร่วงนะครับ ผมติด นะครับ ทุกดอกเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ธาตุอาหารรองแล้วก็อาหารเสริมนะครับ ตัว NutriPlants เอ จี นะครับผม ก็จะมี ในส่วนของอาหารรองนะครับกำมะถันนะครับ อาหารเสริมก็จะมีเหล็กนะครับ มี สังกะสีแมงกานีสนะครับผมโบรอน นะครับ โมลิบดีนัม นะครับ ทองแดงครบเลยนะครับ เป็น ธาตุอาหารรองเสริมที่จำเป็นนะครับสำหรับพืชนะครับ เราก็ใส่ไป เพียงแค่หนึ่งฝาเท่านั้นเองนะครับหนึ่งฝานะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ตัว บิวเมทามิกนะครับ ป้องกันหนอนเพลี้ยแล้วก็แมลงนะครับ ที่จะมา กัดกิน อันนี้เป็นสารชีวภาพนะครับ ปลอดภัย สำหรับต้นไม้หรือว่าต้นทุเรียนนะครับ ของเรา ใส่ไป สองช้อนก็พอนะครับ สองช้อน อ่ะแถมให้อีกหนึ่งช้อน โอเคครับ อ่าจากนั้นเราเราก็จะทำการคนนะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปุ๋ยทางใบนะครับ Nutriplants นะครับ จาก แอมเวย์ นะครับ ก็พร้อมสำหรับการฉีดพ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการฉีดพ่นกันนะครับ วันนี้ ผมจะใช้เครื่อง นะ ฉีดพ่นนะครับ แรงดันสูงนะครับ มาชมกันเลยครับ ครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนิวทริแพลนจาก แอมเวย์ ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับผู้ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ การ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยนิวทริแพลนจาก แอมเวย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพ นะครับบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ มีประโยชน์ต่อพืชนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญประหยัดนะครับ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ทั้งผู้ที่ทำการฉีดพ่นนะครับ แล้วก็พืชของเรานะครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือประกันนะครับ ความพึงพอใจด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ อยากจะลองใช้ก็สามารถ inbox เข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ ในส่วนของการใช้ แล้วก็วิธีการใช้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะครับช่อง นะครับ ต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ